ถ่ายให้พ่อสันดูอะ วันนี้น้องอาเปาพามาเที่ยวที่โรงเรียนของน้องอาเปาครับ มีอะไรอีก มีอะไรแนะนำอีกไหม โอ้ขึ้นได้ไหมอ่ะ มันจะไม่ตกเหรอลูก โอ้ มีอะไรอีก มีตรงไหนอีก อ่ะไปพาแม่ไปดูหน่อย อืม แล้วตรงนู้นล่ะ ตรงนู้นมีอะไร พาแม่ไปดูหน่อยได้ไหม รอแม่ด้วย แม่กลัวหลง ไป เอาว่าเปายืนเข้าแถวตรงนี้เหรอ ตอนเช้าเหรอ ยืนตรงเหรอลูก อืม อ๋อ แล้วก็มีโต๊ะนั่งตรงนี้ด้วย โอ้ ดีจังเลย นี่แม่ใส่ให้ดีๆมา โอ้โห ตรงนู้นล่ะ ตรงนู้นทำอะไร ปลูกผักเหรอ สาธุ ไปพาเข้าไปดูตรงนู้นหน่อย มีอะไร ที่อาเปาปลูกผักรดน้ำต้นไม้อะ ครูเต่าจะว่าคุณแม่ไหมเนาะ คุณแม่มาโรงเรียนอาเปา ไหนมีตรงไหนผักอะ ตายหมดแล้ว อืม นั่งได้ใช่ไหมครับ อืม โรงเรียนอาเปาเหรอ อาเปามาเล่นตรงนี้ทุกวันเลยเหรอ มีตรงไหนอีก มีตรงไหนจะแนะนำอีกครับตอนนั้นเขาเรียกว่าอะไรครับ โต๊ะกินข้าวเหรอ อาเปาได้ยืนตรงไหนนะ ยืนสีอะไรนะ เข้าแถวตอนเช้าอ่ะ <laughs> อาเปาได้ยืนสีอะไร สีสีอะไรอันนั้นอะ สีแดง สีน้ำเงิน สี เหลือง สีน้ำเงิน สีแดงครับอาเปาได้มาชักธงขึ้นบ้างไหมเนี่ย อืม
ยืนตรงตรงนี้
นั่นแหละอาเปาได้เป็นตัวแทนมาชักธงขึ้นบ้างไหม อ่ะบ๊ายบายกล้องหน่อยอ่ะ วันนี้รีวิวแค่นี้นะคะ หันมองกล้องด้วยลูก รีวิวแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย